สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่ง นอกจากผักชีใบเลื่อยแล้ว ก็สิเป็นผัก ผสมผสานเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บักพร้าวน้อย บักพร้าวน้ำหอม พร้าวน้ำหอม <coughs> สิพามาเบิ่งผักผสมผสาน ทางสระแก้วปลูกใกล้ๆบ้านล่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่ทันเพิ่นบ่ค่อยได้ปลูกเนาะ ส่วนใหญ่สิเป็นผักชีใบเลื่อย เอ้ย อันนี้ผัก อันนี้คือมะเขือเทศ อ่า ปลอดสารด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีที่จับแมลงด้วยนะคะ นั่น นั่นเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อ่า
แต่ผักบุ้งอย่างเดียว
<laughs>
เอามันท่านในพ่อหลวงแค่ไหนไม่ไง
อืม โอ้ย มาแอบเฮ็ดตอนใดตา
อ้าวคุณนาย
<laughs> หวัดดีจ้ะ
บ่
โอ้ยปลูกผักอันนี้แซม
เออ
ผักหยังเพิ่นผักบวบ
ที่หลาก็ก็บ่งาม
บักอื้อ
มันบ่บานหัวก็ปลูกหัวก็ต่อน้ำใส่เฮา
บักอื้อ
เนี่ยพี่ดินแปลงไหนออกมายัง
อยู่ อ่า รอฟังอันนั้นอยู่วันที่เก้าสิได้ไปโรงบาลอีก
อันนี้มัน
จ้ะ
นอนที่บ้าน
จ้ะ นอนอยู่บ้านฟังผลรอฟัง
บักเพียบ่นี่
ฮะ
ผล
บักเพีย
พริกกับหัวก็
โอ้ยไก่
เอาทิ้มถอนทิ้มรถนี่
มันบ่ได้เฮียดอก เฮียตรงไหนปลูกแม่ตรงนั้นนะ
อ๋อผสมผสาน
หัวก็สูใส่สองสามมือเนื้อเนี่ยตัดไปแล้วว่าหัน
ผักผสมผสานจ้ะ
สองสามโล โลละจักบาทละ สามสิบซุมนี่
ในไอ้ผัก
อันกะเพรานี่ยี่สิบ
ผักกีฬา
กับหัวละพายตู้สามสิบกับไอ้ผักบุ้งถุงละห้าสิบ
อันนี้อีลาทีนี่
เอออันนี้ยี่หล่ะ
ที่ลาลูกกก
ไปใส่สิพากันไปเบิ่งงวดติ
โอ้สู้นี่บ่ มีเงินค่าเงินแสนคือหมู่หรอก
โอ้ยบ่มีเงินแสนดอกซุมนี้มื้อละ
เพิ่นปลูกผักเพิ่นค่าเงินแสน
<laughs> ได้ล่ะผักเสี้ยนอยู่ไส
เขาเขียนเพิ่นเพิ่นโลด
เขียนหมดแล้ว
อ๋อ ขายดีบ่
ดีอยู่
ขายแบบบ่ต้องดองแม่นบ่ขายสดสด
บ่บ่ขายสด
อ๋อ ปลูกง่ายบ่
มันก็ว่านไปง่ายๆได้หรอ
อ๋อ บัดนี้
ผักขมก็ได้เลย
หือ
ผักขม
บ่ อยากปลูกอยู่
ผมขายหมอสิบโล
ปลูกบ่ตา เราเฮ็ดบ่ เราก็จำกัดหม้องเลี้ยงวัวหะ
มันจะไปเบิ่งเลย แล้วพวก
ฮะ
เออเบิ่งผักขม
เหรอ เออ เดี๋ยวสิซื้อไปลวกกินอยู่ ฮะ
ไทยไปให้พี่ดินเบิ่งได้
ถ่ายไปให้พ่อใหญ่ลินเบิ่งติ
เออ
พ่อใหญ่ลินเลา บ่คิดฮอดบ้านนอกแล้ว
แบ
เลาไปนอนสบายแล้ว <laughs> บ่เลาอยู่บ้าน
เราอยู่โรงพยาบาลนะ บ้านนี้
บ้านกรุงเทพ
เอาไปอยู่พุ่นบ่
กรุงเทพจ้า
เอานึกว่าอยู่น้ำกันนี่
บ่ เพิ่นไปอยู่บ้านแล้ว
เอาไปพัดแม่กูอันนั้นเอาไว้จะกิน
ซื้อผักไอ้ซื้อผักหมไปลวกแหน่เปยัง
อันนี้เนี่ยเนี่ย
บำรุงเลือดจ้า
โลละสิบบาท
ผักบุ้งผักบุ้งมึงต้องปรุงมาพร้อมได้พัดด้วยนะ
ขอบุญไหมไง
จ้า
ไอ้พัดมาปังได้ยายดำ
แค่นี้ล่ะพี่น้อง